เมื่อเทศมนตรีอยากสร้างเมืองที่มีแต่ความสนุก มันจึงทำให้เกิดหายนะร้ายแรงขึ้นมา แล้วแก๊งปุกปุยจะแก้ไขวิกฤตนี้ได้อย่างไร สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับหนังที่มีชื่อว่า Paw Patrol The Movie ขบวนการเจ้าตูบสี่ขา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มเรื่องมาที่แม่ลูกเต่ากำลังข้ามถนน แต่ยังมีลูกเต่าตัวหนึ่งที่ข้ามถนนไปไม่ทันฝูง แต่ทว่ารถบรรทุกก็ได้ขับผ่านมาพอดี เมื่อลูกเต่าเห็นรถบรรทุกจึงได้ตกใจ หดตัวเข้าไปอยู่ในกระดอง เมื่อคนขับเห็นลูกเต่าอยู่กลางถนน เขาจึงได้เหยียบเบรกทันที มันจึงทำให้รถบรรทุกถลายไปกับถนน และรูดไปกับขอบสะพาน ซึ่งตอนนี้รถบรรทุกก็กำลังจะตกลงไปในทะเล ขณะนั้นเอง ชาวประมงที่กำลังหาปลาอยู่ ก็เห็นรถบรรทุกห้อยอยู่ข้างสะพาน ชายที่อยู่ในรถบรรทุกจึงได้บอกให้ชาวประมง แจ้งตำรวจและรถกู้ภัยให้ที ชาวประมงก็บอกว่าที่นี่คือแอดเวนเจอร์เบย์ เราไม่มีตำรวจหรอก เราจะเรียกหาพอพะโท เมื่อไรเดอร์ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือ เขาจึงสั่งให้แก๊งปุกปุยทั้งหกตัว ออกปฏิบัติการทันที และนี่คือทีมพอพะโท หน่วยช่วยเหลือประชาชน ไรเดอร์จึงสั่งให้ร็อกกี้ไปปิดสะพาน เพื่อป้องกันไม่ให้รถคันอื่นเข้ามา ส่วนทางด้านซูมาเขาก็ได้เคลียร์พื้นที่ใต้สะพาน ส่วนทางด้านเชดเขาก็ได้ใช้ตะขอเกี่ยว ลงไปช่วยคนขับรถบรรทุกขึ้นมาได้สำเร็จ แต่ทว่าน้ำมันก็เกิดรั่วไหลออกมา แต่คนขับรถก็บอกว่าไม่ใช่น้ำมัน มันคือน้ำเชื่อมเมเปิลของแท้จากแคนาดา ส่วนทางด้านลูกเต่าไรเดอร์ก็ได้พาไปส่งคืนครอบครัว ตัดภาพไปที่เมืองแอดเวนเจอร์ซิตี้ เมื่อชายคนหนึ่งได้ทิ้งขยะลงบนพื้น น้องหมาตัวนี้เธอมีชื่อลิเบอร์ตี้ เธอจึงบอกให้ชายกล้ามใหญ่เก็บขยะไปทิ้งในถัง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะกลายเป็นขยะลงไปในถังแทน ซึ่งชายกล้ามใหญ่ก็ไม่อยากมีเรื่อง จึงได้เก็บขยะไปทิ้งทันที ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันเลือกตั้งเทศมนตรี แต่ทว่าเมื่อผู้สมัครเลือกตั้งกลับถอนตัวไปจนหมด โดยไม่ทราบสาเหตุ จึงเหลือแค่ฮัมดิงเกอร์เพียงคนเดียว เขาจึงได้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ส่วนลิเบอร์ตี้เอง เธอก็อยากรู้จักเทศมนตรีคนใหม่ จึงจะเดินเข้าไปในงาน แต่ทว่าการ์ดก็ได้เข้ามาขวางทางเธอ เพราะที่นี่ห้ามหมาเข้า เข้าได้เฉพาะแมวเท่านั้น ซึ่งฮัมดิงเกอร์เขาเป็นคนรักแมว และเขาก็เกลียดหมามาก เมื่อมีผู้หญิงเดินเข้างาน พวกเขาก็ปล่อยให้เธอเข้าไปได้ แต่ทว่าลิเบอร์ตี้ก็ได้ปลอมเป็นผ้าพันคอของเธอ และแอบเข้ามาในงานได้สำเร็จ และแล้วก็ได้เปิดตัวเทศมนตรีคนใหม่ เขามีชื่อว่าฮัมดิงเกอร์ พร้อมกับน้องแมวทั้งหกตัวของเขา ซึ่งฮัมดิงเกอร์ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองที่แสนน่าเบื่อนี้ ให้กลายเป็นเมืองที่สนุกที่สุด แม้แต่สวนที่แสนน่ารักของน้องหมา เขาก็จะทุบทิ้งทันที ลิเบอร์ตี้ที่เห็นก็ดูท่าไม่ดีแน่ เธอจึงได้ติดต่อไปหาพอพะโท เพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนนี้ฮัมดิงเกอร์เขาก็ได้ขึ้นเป็นเทศมนตรีแล้ว เมืองแอดเวนเจอร์ซิตี้ต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ ซึ่งไรเดอร์ก็รู้ดีว่าฮัมดิงเกอร์เป็นคนยังไง พวกเขาก็จะออกเดินทางไปที่เมืองแอดเวนเจอร์ซิตี้ส่วนเชดที่รู้ว่าต้องไปแอดเวนเจอร์ซิตี้เขาก็ได้ปฏิเสธเพราะเขาเคยถูกทิ้งอยู่ที่นั่นในเมืองที่กว้างใหญ่กับผู้คนมากมายเชดเป็นลูกหมาที่ตัวเล็กและต้องอยู่ตามลำพังเพียงตัวเดียวมันจึงทำให้เขามีปมกับที่เมืองนั้นไรเดอร์จึงได้มาปลอบใจและให้กำลังใจเชสมันจึงทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาและพร้อมที่จะไปกับพวกเขาจากนั้นแก๊งปุกปุยก็ได้เก็บข้าวของแล้วเดินขึ้นรถแต่ทว่ารับเบิลก็ขนของเยอะเกินไปเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเลือกเอาอะไรไปดีจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังแอดเวนเจอร์ซิตี้และแล้วพวกเขาก็ได้มาถึงเมืองแอดเวนเจอร์ซิตี้เชดที่เห็นตึกใหญ่เขาก็เริ่มกลัวเพราะตึกมันใหญ่มากต่างจากเมื่อก่อนที่เขาเคยเห็นมาตัดภาพไปที่ฮัมดิงเกอร์เขาได้มาที่กรมอุตุนิยมวิทยาเธอคนนี้มีชื่อว่าเคนดาเธอเป็นหัวหน้าของที่นี่ซึ่งฮัมดิงเกอร์รู้ว่าที่นี่มีเครื่องแปลงสภาพอากาศจึงอยากให้เธอช่วยดูดเมฆฝนออกจากเมืองนี้ให้หน่อยเพราะว่าคืนนี้เขาจะจุดพลุฉลองในงานแต่ถ้าฝนยังตกอยู่แบบนี้งานจุดพลุก็คงต้องยกเลิกเคนด้าจึงได้แนะนำเครื่องจับเมฆมันสามารถดูดกลืนเมฆแล้วเก็บกลับมาที่แลบเพื่อให้เราได้ศึกษาฮัมดิงเกอร์จึงได้สั่งให้เคนด้าดูดกลืนเมฆบนท้องฟ้าให้หมดเพื่อให้ฝนหยุดตกก่อนค่ำคืนนี้แต่เคนด้าก็ต้องทำตามทั้งที่เธอก็ไม่เห็นด้วยเมื่อพวกเขาเปิดทำงานของเครื่องมันก็เริ่มดูดกลืนเมฆทันทีแล้วท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มใสขึ้นมาส่วนปุ่มควบคุมฮัมดิงเกอร์ก็ได้ยึดเก็บเอาไว้ตัดภาพไปที่พอพะโทพวกเขาก็ได้มาถึงศูนย์บัญชาการแห่งใหม่ซึ่งแก๊งปุกปุยก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะที่นี่ไฮเทคสุดๆพอถึงค่ำคืนในงานฉลองของฮัมดิงเกอร์เขาก็ได้เริ่มปล่อยผุออกมาแต่ทว่าโต๊ะที่วางดอกไม้ไฟมันก็ได้พังลงมันจึงทำให้ดอกไม้ไฟจำนวนมากพุ่งไปหาประชาชนทันทีเมื่อพอพะโทเห็นพลุระเบิดอยู่ข้างล่างแทนที่จะระเบิดอยู่ข้างบนดูเหมือนว่าดอกไม้ไฟของฮัมดิงเกอร์จะทำให้เมืองเกิดไฟไหม้ไรเดอร์จึงสั่งให้ปุกปุยออกปฏิบัติการทันทีซึ่งพวกเขาก็จะได้รถคันใหม่ที่อัปเกรดขึ้นมาแม้แต่ยานบินของสกายก็สามารถเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้แต่ว่าพวกเขาก็ต้องมาเจอจราจรติดแหงกอยู่ที่นี่ส่วนลิเบอร์ตี้ที่เห็นพวกเขาติดแหงกจึงได้พาพวกเขาไปทางลัดซึ่งเธอก็ได้แนะนำตัวเธอก็คือหมาจรจัดอยู่ที่เมืองนี้และก็รู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่แล้วพวกเขาก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุส่วนทางด้านฮัมดิงเกอร์ที่เห็นพวกพอพะโทเขาก็สงสัยว่าพวกนั้นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงส่วนทางด้านเชดเขาก็ได้ปิดกันพื้นที่และเปิดระบบป้องกันพลุส่วนมาเชลกับล็อกกี้ไรเดอร์ก็ให้พวกเขาไปดับไฟที่พลุมาเชลจึงได้ใช้น้ำเพื่อดับไฟที่ติดอยู่กับกองพลุแต่ว่าน้ำแค่นี้มันก็ยังไม่พอสำหรับดับไฟมาเชลจึงได้ใช้ปืนใหญ่น้ำยิงจนดับไฟได้สำเร็จส่วนร็อกกี้เขาก็ได้ใช้รถเก็บพลุที่เหลือแล้วบีบอัดเพื่อทำลายพลุทันทีส่วนเทศมนตรีฮัมดิงเกอร์เขาก็ได้ถอยหนีกลับบ้านไป ส่วนเชสที่เห็นผู้คนติดอยู่ระเบียงพร้อมกับไฟที่ลุกไหม้อาคารอยู่เขาจึงได้ดีดตัวแล้วกางร่มลอยไปช่วยพวกเขาทันทีแต่ทว่าลมก็ได้พัดร่มปลิวไปมันจึงทำให้เชสลอยไปกับร่มและติดอยู่กับเสาอาคารเชสจึงได้ขอความช่วยเหลือจากไรเดอร์ไรเดอร์จึงสั่งให้มาแชลยิงปืนใหญ่ดับไฟอาคารแล้วคนที่อยู่บนระเบียงก็ช่วยกันหย่อนเชสลงไปข้างล่างแล้วไรเดอร์เขาก็ได้มารับตัวเชสส่วนทางด้านฮัมดิงเกอร์เขาก็ไม่พอใจพวกพอพโทเป็นอย่างมากที่มาแย่งผลงานไปจากเขาฮัมดิงเกอร์จึงสั่งให้บูธกับรูเบนไปตามหาพวกพอพโทและจับขังพวกมันเอาไว้เช้าวันต่อมาฮัมดิงเกอร์ก็ได้มาเปิดรางรถไฟแบบใหม่ซึ่งมันจะเป็นรางแบบตีลังกาทุกคนที่ขึ้นรถไฟจะได้สนุกสุดเหวี่ยงและไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแต่ทว่าเมื่อรถไฟแล่นไปบนรางตีลังการางมันก็ได้ชำรุดลงแล้วรถไฟมันก็ได้ค้างอยู่บนยอดรางเทศมนตรีฮัมดิงเกอร์จึงได้รีบเผ่นหนีไปทันทีเมื่อพอพโทได้รับแจ้งเหตุจากผู้โดยสารบนรถไฟพวกเขาจึงได้มาที่เกิดเหตุทันทีแม้แต่ลิเบอร์ตี้เองเธอก็ขับรถเข็นตามพวกเขามาแต่ทว่าเสาที่ยึดรางรถไฟมันก็กำลังจะล้มลงร็อกกี้จึงได้ใช้แขนไฮดรอลิกจับยึดรางเอาไว้ส่วนทางด้านสกายเธอก็ได้ใช้เชือกดึงรางข้างบนจนกลับมาอยู่ตำแหน่งปกติแล้วรับเบิลเขาก็ได้เทคอนกรีตเพื่อยึดและเสริมความแข็งแรงของฐานส่วนทางด้านเชสเขาก็ได้ขึ้นมาบนยอดตึกเพื่อมาช่วยผู้โดยสารที่ติดอยู่บนรถไฟแต่ทว่าเชสก็เริ่มเกิดความกลัวขึ้นมามันจึงทำให้เขายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นเมื่อไรเดอร์เห็นเชสไม่ยอมขยับตัวเลยเขาจึงบอกให้มาแชลใช้บันไดขึ้นไปรับตัวผู้โดยสารลงมามาแชลจึงได้ขับรถขึ้นมาบนยอดตึกแล้วใช้บันไดขึ้นไปรับผู้โดยสารมาแชลจึงได้เปลี่ยนบันไดเป็นสไลเดอร์แล้วผู้โดยสารก็สไลเดอร์ลงมาได้อย่างปลอดภัยส่วนทางด้านเชดสกายก็ได้มารับตัวเขาลงไปข้างล่างส่วนไรเดอร์ที่เห็นเชดไม่ไหวจึงสั่งให้เขาพักผ่อนส่วนเรื่องกู้ภัยเดี๋ยวให้คนอื่นทำงานแทนเชดที่เห็นว่าเขาเป็นตัวถ่วงเขาจึงได้วิ่งหนีไปแต่ทว่าบูธกับรูเบนก็ได้เห็นพอพะโทอยู่ตัวเดียวพวกเขาก็ได้โอกาสจับทันทีส่วนไรเดอร์กับแก๊งปุกปุยพวกเขาก็ได้ช่วยกันตามหาเชสแต่ทว่าไรเดอร์ก็เจอแค่ปลอกคอเท่านั้นถ้าเชสไม่มีปลอกคอติดตามไรเดอร์ก็ไม่สามารถหาตำแหน่งของเชสได้แต่ลิเบตี้ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาถึงแม้จะไม่มีปลอกคอติดตามแต่เราก็สามารถถามผู้คนที่อยู่แถวนี้ได้เผื่อพวกเขาจะเห็นว่าเชสไปไหนส่วนทางด้านเชสเขาก็ถูกลูกสมุนของฮัมดิงเกอร์จับตัวไปซึ่งที่เชสถูกจับมาก็คือโรงเรียนของน้องหมา ซึ่งในนี้ก็จะมีน้องหมาอยู่เต็มไปหมด ถึงที่นี่จะเป็นโรงเรียนน้องหมา แต่ว่าฮัมดิงเกอร์ก็ได้เปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นคุกขังน้องหมาแทน ส่วนทางด้านไรเดอร์กับลิเบอร์ตี้ พวกเขาก็ได้มาถามเจ้าของร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง แต่ว่าเจ้าของร้านก็ไม่เห็นเชดเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนมาติดป้ายตามหาน้องหมาอยู่เต็มบอร์ดไปหมด เมื่อไรเดอร์เห็นน้องหมาหายไปเยอะแบบนี้ มันต้องไม่ปกติแน่ ไรเดอร์จึงคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็น่าจะเป็นฮัมดิงเกอร์ แต่ถ้าอยากจะรู้ที่ซ่อนของน้องหมา อาจจะต้องใช้ตัวล่อ ซึ่งลิเบอร์ตี้เธอก็อาสาจะเป็นตัวล่อให้เอง ตัดภาพไปที่ฮัมดิงเกอร์ ขณะที่เขากำลังสัมภาษณ์อยู่ ลิเบอร์ตี้เธอก็ได้เข้าไปป่วนในรายการ เธอจึงได้ถูกบูธกับรูเบนจับตัวไปทันที เมื่อเธอมาถึงที่ขังน้องหมา เธอจึงได้ตามหาเชดทันที เมื่อเธอเจอเชดจึงได้บอกให้เขาออกไปจากที่นี่ แต่เชดก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น เพราะเขามันขี้กลัว เขาไม่ใช่ฮีโร่อีกต่อไปแล้ว แต่ลิเบอร์ตี้เธอก็ไม่คิดเช่นนั้น ถึงแม้ว่าลิเบอร์ตี้เองจะตัวคนเดียวในเมืองที่กว้างใหญ่แบบนี้ แต่ว่าลิเบอร์ตี้เธอก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับที่นี่ได้ เชดที่ได้ฟัง มันจึงทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพอพะโทก็ได้ทุบกำแพงและช่วยเหลือน้องหมาทุกตัวออกจากที่คุมขังแห่งนี้ ต่อมาไรเดอร์ก็ได้พาเชดมาที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก เพราะเชดคือฮีโร่ที่กล้าหาญที่สุด ไรเดอร์จึงได้รับเขามา ไรเดอร์จึงได้คืนปลอกคอให้กับเชด เพราะเชดเหมาะสมที่จะเป็นฮีโร่ ส่วนทางด้านฮัมดิงเกอร์ เคนด้าก็ได้มาขอปุ่มควบคุมคืน แต่ทว่าฮัมดิงเกอร์ก็ได้ทำปุ่มควบคุมพัง เคนด้าจึงได้มาประกาศบอกทุกคนว่าเมืองของเราจะถูกพายุทำลาย แต่ฮัมดิงเกอร์ก็ได้ไล่ให้เธอออกไป และบอกกับทุกคนว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ฮัมดิงเกอร์จึงได้เปิดตัวหอคอยใหม่ ซึ่งเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในแอดเวนเจอร์ซิตี้ และฮัมดิงเกอร์เขาก็ได้ย้ายออฟฟิศขึ้นไปอยู่บนยอดหอคอย ระหว่างนั้นเองหายนะก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเครื่องจับเมฆทำงานเกินขีดจำกัด มันจึงทำให้เครื่องพัง แล้วก้อนเมฆที่ดูดเข้าไป มันก็ได้ลอยออกมาเต็มไปหมด จากท้องฟ้าที่เคยแจ่มใส ตอนนี้ก็มืดมิดไปด้วยก้อนเมฆสีดำ แล้วพายุที่รุนแรง มันก็ได้โหมกระหน่ำใส่เมืองแอดเวนเจอร์ซิตี้ ส่วนทางด้านพอพะโท เคนด้าก็ได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา และบอกสาเหตุของพายุนี้ให้พวกเขาได้ฟัง แก๊งปุกปุยจึงได้ออกไปปฏิบัติการทันที ส่วนทางด้านลิเบอร์ตี้ ถ้าอยากจะเป็นสมาชิกของพวกเรา เธอก็ต้องมีพาหนะที่เร็ว แต่ว่ารถของเธอมันก็แค่รถเข็นเก่าๆ ไรเดอร์จึงได้มอบรถที่เร็วแรงให้กับลิเบอร์ตี้ แล้วพวกเขาก็ได้ออกไปปฏิบัติการกัน เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ไรเดอร์จึงสั่งให้ร็อกกี้ มาแชลกับรับเบิลพาทุกคนไปที่ปลอดภัย ส่วนซูมากับลิเบอร์ตี้คอยเคลียร์ถนนให้โล่ง ระหว่างนั้นเองมันก็มีรถคันหนึ่งถูกพายุพัดมาหาพวกเขา เชดจึงได้ยิงตาข่ายขวางรถที่ลอยมาเอาไว้ได้ ไรเดอร์จึงสั่งให้สกายบินขึ้นไปจัดการเครื่องจับเมฆ ส่วนทางด้านซูมาเขาก็เห็นรถคันหนึ่งจมน้ำอยู่และมีคนติดอยู่ในรถ เขาจึงได้โดดลงไป และเปลี่ยนเป็นเรือดำน้ำ ส่วนลิเบอร์ตี้ก็ได้ขับเรือและช่วยคนที่ติดอยู่ในรถขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนไรเดอร์ที่รู้ว่าฮัมดิงเกอร์อยู่บนยอดหอคอย เขาจึงขึ้นลิฟต์เพื่อขึ้นไปช่วยฮัมดิงเกอร์ทันที แต่ทว่าไฟฟ้าบนหอคอยมันก็ได้ดับลง ไรเดอร์ก็บอกให้เขาลงไป เพราะอยู่ข้างบนนี้ไม่ปลอดภัย แต่ฮัมดิงเกอร์ก็ไม่เชื่อ เพราะเขาไม่ชอบพวกพอพะโท แต่ทว่าหลังคาของหอคอยก็ได้หลุดออก ฮัมดิงเกอร์จึงได้ยอมไปกับไรเดอร์ทันที เมื่อไฟฟ้าดับลิฟต์ก็ไม่อาจใช้งานได้ ไรเดอร์จึงได้ปีนขึ้นไปข้างบน เพื่อควบคุมสายเคเบิลด้วยมือ แล้วฮัมดิงเกอร์ก็ลงมาข้างล่างได้อย่างปลอดภัย ส่วนไรเดอร์เขาก็ได้ใช้สลิงโรยตัวลงไปทางช่องลิฟต์ แต่ทว่าฐานหอคอยมันก็ได้พังลง แล้วหอคอยก็ได้ล้มพาดไปที่ตึกตรงข้าม เชดที่เห็นหอคอยถล่ม เขาจึงได้ขับรถไปช่วยไรเดอร์ แต่เมื่อเศษปูนร่วงลงมาเชดจึงได้เปิดระบบป้องกัน จากนั้นเขาก็ได้เปิดใช้งานมอเตอร์ไซค์พร้อมกับเปิดระบบล้อยางดูด แล้วปีนขึ้นไปบนตึกทันที เมื่อเชดขึ้นมาถึงข้างบน เขาก็เห็นแสงไฟของไรเดอร์จึงได้วิ่งไปหาเขา แต่ทว่ามันก็ไม่มีทางไปต่อ เชดจึงได้ยิงปืนเชือกไปฝั่งตรงข้าม แต่ก็ถูกแรงลมพัดปลิวไป เชดจึงได้ถูกลากไปด้วย แต่เขาก็ปล่อยอุปกรณ์ออกได้ทัน ซึ่งเชดก็กลัวเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้จะไปช่วยไรเดอร์ยังไงดี เมื่อเขานึกถึงคำพูดของไรเดอร์ มันจึงทำให้เขามีแรงฮึดสู้ขึ้นมา เชดจึงได้วิ่งออกไปด้วยความเร็ว แล้วทำการกระโดดข้ามทันที จนเขาสามารถข้ามมาได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าขาของไรเดอร์จะติดอยู่ เชดจึงได้เข้าไปยกปูนขึ้น แล้วขาของไรเดอร์ก็ออกมาได้สำเร็จ แล้วพวกเขาก็รีบออกไปจากที่นี่ ส่วนทางด้านสกาย เธอก็ได้ยิงตาข่ายจับเพื่อที่จะลากมันออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าฮอของเธอก็ถูกไฟฟ้าช็อต มันจึงทำให้ฮอร่วงลงไปทันที แต่ว่าสกาย เธอก็สามารถควบคุมฮอและบินขึ้นมาใหม่ได้ สกายจึงตัดสินใจเปิดใช้งานระบบยานบิน แล้วพุ่งไปชนเครื่องจับเมฆ สกายก็ได้เปิดระบบดีดตัวออก แล้วยานบินก็ได้พุ่งชนเครื่องจนระเบิดไปทันที จากนั้นท้องฟ้าก็ได้กลับมาเป็นปกติ ส่วนสกาย เธอก็ได้เปิดระบบไอพ่นที่ด้านหลัง แล้วบินลงไปหาเพื่อนๆ ส่วนไรเดอร์กับเชค พวกเขาก็กลับลงมาอย่างปลอดภัย ส่วนทางด้านฮัมดิงเกอร์ เขาก็ถูกจับข้อหาประมาทเลินเล่อ ลักพาตัวน้องหมา และทำอันตรายต่อประชาชน เมื่อฮัมดิงเกอร์จะถูกจับเขาจึงได้วิ่งหนี แต่ว่าสกาย เธอก็ได้ใช้โดรนบินไปจับตัวเขากลับมา เมื่อบ้านเมืองสงบสุข พอพอพโทได้ช่วยปกป้องเมือง พวกเขาจึงได้รับกุญแจแห่งแอดเวนเจอร์ซิตี้ จากนั้นไรเดอร์ก็ได้เปิดตัวสมาชิกใหม่ เธอก็คือลิเบอร์ตี้ สมาชิกใหม่ของพอพโท ระหว่างนั้นไรเดอร์ก็ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ พวกเขาจึงได้ออกไปปฏิบัติการทันที และนี่ก็คือขบวนการเจ้าตูบสี่ขา พอพโทเดอะมูฟวี่ แล้วหนังก็ได้จบลงไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ